สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการดูเหรียญปี52นะครับหลังหนุมานเนื้ออาบาก้านะครับโอ้โหนี่ผิวสวยเลยนะครับ วิธีการดูนะครับนะเหรียญ52นะเพราะมันเกเยอะนะครับรุ่นนี้แล้วก็เป็นรุ่นที่นิยมนะฮะ อันดับแรกนะครับดูหน้าตาดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์ดูหน้าตานะฮะ ดวงตาหลวงพ่อกลมชัดนะครับทั้งสองนะครับ นี่นะครับ พื้นเหรียญผิวเหรียญตึงนะครับ ตัวหนังสือนี่นะครับตัวหนังสือหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นเกลียวๆนะครับ จะเป็นเกลียวนะครับ ยันทั้งสองฝั่งนะ อันนี้จะเป็นแบบว่าพิมพ์ เขาเรียกว่า ยันกันปืนนะแบบไม่เต็มนะครับยันไม่เต็มนะครับถ้าเต็มจะเป็นสองฝั่งจะเหมือนกันแบบนี้อันนี้เป็นยันไม่เต็มนะครับนิยม นะครับแบบนี้นิยมนะครับ อันนี้เป็นยันกันปืนแบบไม่เต็มนะครับไม่เต็ม นะแล้วเรามาดูกันนะ ดูตรงนี้นะช่วงหัวไหล่ของหลวงพ่อนะครับ นะช่วงหัวไหล่ของหลวงพ่อจะมีเส้นอยู่ นะครับจะมีเส้นอยู่ นี่จะมีอยู่ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูแล้วก็ช่วงหัวไหล่นี้นะครับจะมีเส้นนะครับ เส้นบางๆนะครับ เส้นบางๆทั้งข้างแขนแล้วก็หัวไหล่เลยนะครับ เส้นบางๆนะครับ ตัวยันนี่เป็นแท่งชัดนะครับ นี่นะดูด้านหน้าโดยรวมก่อนนะครับดูให้ชัดนะฮะ นะ ดูให้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ดูตรงตัวตอเต่านะครับ ตอเต่าตัวเนี้ยนะ จะมีขีดนะครับ ข้างล่างต่อเต่าจะมีขีดอยู่1ขีดแล้วก็ตรงนี้จะมีอีก1ขีดนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดู นะเห็นไหมเส้น นะครับจะมีอยู่1เส้นตรงนี้อีก1เส้นนะครับ ตรงนี้อีก1เส้นตรงนี้1เส้นนะครับแล้วก็จะมาดูตัวยันด้วยนี่นะครับตัวยันที่ไม่เต็ม นะครับตัวยันที่ไม่เต็ม เนื้ออาบาก้าในการกดการพิมพ์บล็อกเนี่ยเขาก็จะกระจายนะครับ กระจายแบบริ้วๆนะครับ เนี่ยดูให้เป็นริ้วนะครับเนี่ย เห็นไหมจะเป็นริ้วแบบนี้เลย นะครับจะเป็นริ้วแบบนี้เลย นี่นะครับ ดูด้านหน้าแล้วนะครับเราก็มาดูด้านหลังบ้างนะ ดูด้านหลังเขาดูตรงไหนก็ดูตรงช่วงหูเหรียญนี้นะครับ จะมี เนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับจมลงไปเนี่ยนะครับ จมลงไปลึกเลย นะครับแล้วก็จะดู วงเดือนนะครับวงเดือนจะชัดนะครับต้องชัดนะครับต้องชัด วิ่งจากตรงนี้เลยนะครับไปถึงฝั่งนี้เลยนะ ตรงนี้ไปถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับต้องชัดๆเลยนะครับ นี่แล้วก็จะดู ริ้วตรงหูห่วงด้วยนะครับนี่ จะมีเส้นริ้วๆแล้วก็ปิ้น นะจานเจาะปิ้นนะครับ เจาะจากด้านหน้าปิ้นด้านหลังนี่นะครับก็จะดูริ้วก็จะมีริ้วอยู่ นะครับ แล้วก็จะมาดูธงด้วยนะครับดูธงนี้เขาก็จะมี เส้นเกินนะครับ เกิน ตรงนี้ก็เกินนะครับตรงนี้ก็เกิน นะครับ ต้องมีทุกเหรียญเลยนะครับ เกินนะครับฝั่งนี้ก็จะชิดติดเลยนะครับ ชิดติดเลยอันนี้ก็ติดมีเกินด้วยนะครับ ขอบเหรียญก็จะมีปิ้นอยู่ช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับ ช่วงเดียวเนี่ยช่วงเดียวช่วงนี้เลยนะครับ ส่องแล้วต้องเห็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคราบ เส้นปิ้นออกนะครับเส้นปิ้นเข้าไปนะฮะ เห็นไหมส่องแล้วต้องเจอนะครับนี่เส้นปิ้น หนุมานนี้คมๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีก เป็นจุดๆนะครับเนี่ยนะครับเป็นจุดๆบางองค์ก็จะเห็นเป็น เส้นๆก็มีนะครับ ในตัวหนุมานนี่จะมีแบบ เส้นเหมือนวงเดือนนะครับเนี่ยตะแคงนี้ก็เห็นแล้วนะครับมีทั้งนอกและก็ในแล้วก็ ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลาง นี่นะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยครับพี่นะ ประมาณนี้เลยครับ นะครับ นี่ฮะ ดูประมาณนี้เลยครับผมนะ ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ